สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งฟาร์มแพะนะครับ ฟาร์มแพะนี่นะครับ ตั้งอยู่บ้านหนองโก ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง ซึ่งฟาร์มนี้ก็มีการเลี้ยงแพะมาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มีการจัดการลูกฟาร์มนะครับ คือส่งเสริมให้เกษตรกรชาวบ้านละแวกใกล้เคียง หรือผู้ที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงแพะนะครับ เข้ามาปรึกษานะครับ มาเป็นลูกฟาร์ม เพิ่นก็จะแนะนำในการเลี้ยงดู การหาตลาดให้นะครับ การหาสายพันธุ์ พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ของแพะ ให้กับเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจอยากจะเลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริมนะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะจัดตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงแพะนะครับ โดยคุณปอนะครับผม การจัดตั้งกลุ่มสหกรณ์การเลี้ยงแพะก็มีการต่อรองราคาจากพ่อค้าที่มารับซื้อแพะถึงหน้าฟาร์มได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของการจัดกลุ่มสหกรณ์นะครับ บ่ได้ขายแข่งราคากัน บ่ได้ตัดราคากันนะครับพี่น้อง ซึ่งที่เฮาเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นแพะสายพันธุ์ซาแนนนะครับ พันธุ์ซาแนนจะเป็นแพะนมนะครับ ถือว่าเป็นราชินีของแพะนมก็ว่าได้นะครับพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงเป็นแพะขุนแพะเนื้อได้นะครับ สามารถส่งขายประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ บ่ว่าจะเป็น สปป.ลาวนะครับ เวียดนามหรือกัมพูชานะครับ พ่อค้าก็จะมารับซื้อถึงหน้าฟาร์มเลยนะครับพี่น้อง ราคาเดี๋ยวนี้นะครับ อัปเดตวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 นะครับ แพะขุนน้ำหนักบ่เกิน 20 กิโลกรัมนะครับพี่น้อง พ่อค้าเพิ่นจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 135 บาทนะครับ ถ้าน้ำหนักเกิน 20 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เพิ่นจะรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ 120 บาทนะครับ ถัวเฉลี่ยแล้วนะครับ แพะ ตัวหนึ่งนะครับจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,500 บาทต่อ1ตัวนะครับพี่น้อง ถ้าคอกหนึ่งนะครับเฮามีแม่พันธุ์แพะ20แม่นะครับ แม่หนึ่งก็จะผลิตลูกแพะได้ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ เฉลี่ยโดยคร่าวๆนะครับ ปีหนึ่งเราจะผลิตลูกแพะได้ประมาณ80ตัวนะครับ เพราะว่าแพะมันท้อง5 เดือน พัก2 เดือนเป็น7 เดือนนะครับก็สามารถผสมพันธุ์ได้อีก ปีหนึ่งก็จะผลิตลูกแพะได้2คอกนะครับ ซึ่งเขาจะออกลูกได้คอกละ2ตัวหรือ3ตัวนะครับ แม่หนึ่งก็จะผลิตลูกแพะได้ประมาณ5ตัวถึง6ตัวนะครับหรือบางตัวก็จะ ออกลูกได้4ตัวนะครับต่อ1ปีนะครับ พอเราได้ลูกแพะแล้วนะครับเราจะเลี้ยงขุนลูกแพะ นะครับเป็นสองอย่างนะครับพี่น้อง คือขายแพะเป็นลูกขุน ขายเนื้อนะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับเราจะขุนไว้เป็น แม่พันธุ์นะครับ ซึ่ง ลูกแพะที่เราขุนเป็นแม่พันธุ์นั่นนะครับเราขายเป็นแม่พันธุ์แพะ ราคาก็จะตกอยู่ตัวละ 8,000 บาทแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้นะครับ ส่วนแพะขุนเราจะขายเป็นกิโลนะครับ นี่คือรายได้ต่อ การขายแพะ ปีหนึ่งนะครับ โดยคร่าวๆนะครับพี่น้อง เฉลี่ยแล้วนะครับปีหนึ่งเราสามารถจะมีรายได้ถึง 4 ถึง 5 แสนบาทต่อปีนะครับถ้าเรามี แม่พันธุ์แพะ20แม่ นะครับพี่น้อง ก็อยากส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาหันมาเลี้ยงแพะนะครับเป็นอาชีพเสริมหรืออาจจะเป็นอาชีพหลักต่อไปในอนาคตได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับผมก็จะให้เบอร์โทรของคุณปอนะครับเจ้าของฟาร์ม ฮักจังเด็กเลี้ยงแกะนะครับ อยู่บ้านหนองโกนะครับพี่น้องจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรกา 098 878 7556 นะครับติดต่อคุณปอได้นะครับให้คำปรึกษาใน ด้านการเลี้ยงแพะหาแม่พันธุ์แพะพ่อพันธุ์แพะหาตลาดได้นะครับจะเป็นสหกรณ์ โครงข่ายในการซื้อขายแพะเลี้ยงแพะนะครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ